สมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ผนึกกำลังความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตปูนซีเมนต์ในอาเซียน เดินหน้าสู่การลดคาร์บอน และประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นครั้งแรกในอาเซียนค่ะ ดรชนะภูมิ นายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ร่วมให้ข้อมูลในงานแถลงข่าว สมาพันธ์ผู้ผลิตปูนซีเมนต์แห่งอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ ASEAN Federation of Cement Manufacturers forty-fourth Council Meeting หรือ เอ เอฟ ซี เอ็ม เพื่อเป็นเวทีส่งเสริมความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างผู้ผลิตปูนซีเมนต์ในประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้งด้านการพัฒนาธุรกิจและด้านเทคนิค โดยในการประชุมครั้งนี้เป็นความร่วมมืออาเซียนซีเมนต์มุ่งสู่การลดคาร์บอน ที่กำหนดเป็นประเด็นหลักของการประชุม ครอบคลุมทิศทางของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ในอาเซียน แนวโน้มและความท้าทาย รวมทั้งความร่วมมือด้านเทคนิคในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งรวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรม การใช้วัสดุทดแทนในการผลิตปูนซีเมนต์
จริงๆ งานวันนี้ก็คือเป็นงานที่รวมตัวของสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ของทั้งอาเซียนนะฮะวัตถุประสงค์ก็คือว่าเราเนี่ยมาร่วมมือในการที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่จะทำเรื่องของการลดไปสู่ low carbon economy นะฮะผลสรุปของการประชุมเที่ยวนี้ก็นำไปสู่ว่าการจัดงานในเที่ยวหน้าเนี่ยนะฮะจะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะมีความร่วมมือโดยเฉพาะในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำให้อุตสาหกรรมซีเมนต์ไปสู่อุตสาหกรรมที่เป็นการปล่อยคาร์บอนที่ต่ำลง ลงไปถึงเรื่องของตาม roadmap ที่เรามีนะครับในขณะเดียวกันก็คือเรื่องของปูนลดโลกร้อนหรือไฮดรอลิกซีเมนต์อันนี้เราก็แชร์ให้กับสมาชิกทุกประเทศฟังนะฮะทุกประเทศก็ชื่นชมนะครับแล้วก็พยายามจะไปเอานำไปต่อยอดทั้งหมดครับ